สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าพ่อหน้าแดงกันในเกม Line Rangers Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เจ้าพ่อหน้าแดงก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่102กันแล้วนะครับเย้ โอเคเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนะฮะวันของซูเปอร์ลีโอนาร์ดนั่นเองนะครับก็จะเป็นเจ้ากบแดงคูณ3นะครับแล้วก็จะมีตัวกบแดงเนี่ย8ดาวด้วยนะครับซึ่งเผอิญจริงๆเลยเนี่ยเมื่อตอนเย็นก็ได้ ruby ฟรีมา100เม็ดรวมกับของเก่ากับอีก200ก็กลายเป็น300ตอนแรกก็เลยแบบกะจะเก็บไว้เปิดตอนช่วงซูเปอร์ลีโอนาร์ดหรือไม่ก็คูณ2นะครับแต่เผอิญคืนนี้แม่งมาพอดีนะครับก็เลยมาเปิดคืนนี้ไปเลยนะครับแบบ special นะวันนี้แบบเป็นพิเศษเลยแบบ special นั่นเองนะครับก็ลองดู300 ruby นะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลย ID Line ของผมนะครับก็จะอยู่ด้านบนนี้นะฮะ NEWADG ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเองก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ FanPage กันด้วยนะครับส่วนเฟซหลักเนี่ยใครจะ add ก็ add ใครจะกดติดตามก็กดติดตามนะครับ add มาได้ไม่กัดนะโอเคและผมเองก็อยากจะชี้แจงเกี่ยวกับ ID Line ของผมสักเล็กน้อยนะครับ Line ของผมเนี่ยเคยบอกไปอยู่นะว่า Line ผมเนี่ยมีเอาไว้รับเพื่อนเพื่อเอาเพื่อนเนี่ยมาเล่นในเกมก็แค่เท่านั้นนะครับไม่ได้มีไว้คุยไม่ได้มีไว้แชทอะไรกับใครถ้าใครอยากจะทักเนี่ยก็ทักมาที่เฟซหลักนะครับที่ผมให้ไปเมื่อกี้ยังไงผมเองก็ต้องขอรบกวนสักเล็กน้อยนะแล้วส่วนใครที่กดเชิญผมเข้ากลุ่มเนี่ยเข้ากลุ่มในไลน์เนี่ยก็ขอกรุณารบกวนสักเยอะๆเลยนะครับว่าอย่าชวนเข้ากลุ่มนะเพราะผมไม่เข้ากลุ่มในไลน์อยู่แล้วนะส่วนมากจะเป็นกลุ่มในเฟซมากกว่านะครับเพราะว่าไปกดปฏิเสธนี้ไม่ค่อยไหว <laughs> แม่งชวนกันมาต้อง100 กว่ากลุ่มโอ้โหกลุ่มอะไรก็ไม่รู้มอต้นรักนะน่ารักจุกกุ้ยอะไรก็แม่งก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับก็ไปกดปฏิเสธนี้อย่างยาวนะไอ้พวกกลุ่ม LINE Rangers เนี่ยไม่ต้องชวนผมเข้าหรอกครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่น LINE อยู่แล้วนะครับมี LINE เอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวนะครับอะไรประมาณนั้น โอเคก็คงจะเข้าใจนะครับและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าทุกคนชอบผลงานชิ้นนี้นะครับที่ผมตั้งใจทำออกมานะครับตั้งใจทำออกมาทุกผลงานแหละนะครับถ้าพวกคุณชอบเนี่ยคุณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปก่อนที่จะเม้น ID Line ของแต่ละท่านลงไปนะยังไงผมเองก็ฝากสักเล็กน้อยนะครับแล้วอยากที่จะฝากแบบเยอะๆเลยก็กรุณานะฮะกรุณาอ่านใต้คลิปนะเลื่อนลงมาตรงใต้คลิปเนี่ยมันก็จะมีชื่อคลิปบอกนะครับแล้วก็จะมีปุ่มแชร์ปุ่ม Facebook หรืออะไรเนี่ยปุ่มไลค์ dislike อะไรตรงยอดวิวอะไรตรงนั้นนะฮะพอเลื่อนลงมาปุ๊บมันก็จะมีข้อความอยู่3บรรทัดนะตอนนี้ YouTube มันขึ้นให้แค่3บรรทัดแล้วพอเลื่อนลงมาปุ๊บคุณก็จะเห็นคำว่าแสดงเพิ่มเติมคุณก็กดแสดงเพิ่มเติมไปนะครับผมจะใส่รายละเอียดเนี่ยหรือคำโม้โอ้อวดอะไรเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยคุณก็คลิกๆเข้าไปดูคุณจะได้เห็น ID Line ของผม ID Line ของเพื่อนผม ID Line ของคนที่ฝากแล้วก็เว็บรวม ID Line นะครับซึ่งเว็บนั้นเนี่ยใครอยากจะ add เพื่อนเนี่ยก็สามารถเข้าเว็บนั้นได้นะครับเพราะว่ามี ID Line อยู่ประมาณ600กว่า ID นะครับใครที่อยากมีเพื่อนเยอะๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บนั้นได้นะครับยังไงผมเองก็ขอฝากสักเล็กน้อยนะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอ่านตัวหนังสือให้มันเยอะๆหน่อย นะครับไม่ใช่อ่าน 2-3 ตัวอักษรแล้วก็ปิดแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับเมื่อบ่นเสร็จแล้วนะครับก็ไปเปิด Gacha เลยดีกว่าครับผม มาโอเควันนี้ก็ขออนุโมทนานะครับมาเปิด special นะครับ10ตัวบวกอีก2ตัวได้5ดาวถึง8ดาวนะครับวันนี้ได้5ดาวถึง8ดาวนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมกบแดงนั่นเองมี6ดาวแล้วก็8ดาวนะครับผมรับรองแน่นอนเนี่ยคือได้7ดาวเนี่ยอย่างน้อย1ตัวคือได้แน่นอนเนี่ยได้1ตัวแน่นอน นะครับนอกนั้นก็ลุ้นเอา นะว่าจะได้อีกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ก็มาตั้งจิตให้มั่นนะครับตั้งจิตให้มั่นทำจิตใจให้สงบอธิษฐานออกมาดังๆนะครับ <laughs> อธิษฐานออกมาดังๆอันนี้กูเล่นไสยศาสตร์แล้วนะเนี่ย โอ้โหส่วนกฎต่างๆนี้การลบตัวละครนี้ผมขอเว้นไว้แล้วกันนะผมขอเว้นไว้แล้วกันช่วงนี้ของงดช่วงนี้ผมขอไม่ลบตัวละครนะครับเพราะว่าขนนกเนี่ยผมเหลือน้อยมาก <laughs> มันไปตามหาเก็บยาก ขนนกแม่งเหลืออยู่67กว่าขนนกนะครับเมื่อก่อนนี่ 6,000 กว่าโอ้โหตอนนี้นี่เก็บเวลมาเวล S66 แล้วกูไปไหนไม่ได้แล้วขนนกกูจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โหตายเลยตายเลยอย่างนั้นก็เป็นแค่ตบหน้าอย่างเดียวก็พอถ้าเปิดได้5ดาวผมจะตบหน้าตัวเอง2ทีนะครับส่วน6 7 8ขอไม่ตบนะอันนี้เฉพาะ ID ผมนะเฉพาะ ID ผมส่วน ID คนอื่นก็ยังกดเป็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็5ดาวตบ2ทีนะฮะก็ขอตั้งจิตอธิษฐานสักเล็กน้อย พ่อจ๋าแม่จ๋าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ถ้าปู่8ดาวยังอยู่ในรอบๆตัวระหว่างลูกค้าเอ้ยเนี่ยจงเข้าร่างลูกค้าด้วยนะ <laughs> ลูกค้าจะทำการเปิด Gacha แล้ว ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ลูกช้างได้8ดาวสัก3ตัว1 2 3เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตกลงปั๊บ ปึ๊บปึ๊บกดตรงเหลืองๆลงเหลืองๆ อึ๊บปั๊บโอ้ย โอ้ยซุปเปอร์เลียวนา7ดาว ดีใจจนขี้เกือบแตกนะครับผม โอ้โหสุดยอดสุดยอดตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้ยโคนี่เฮอร์มิสโคนี่เฮอร์มิสโอ้โห6ดาวแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันแรงจริงๆวันนี้ตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้โห เทวดาชานโอ้โหกูอ่านถูกหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ดีใจสุดๆไปเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องตบหน้าด้วยนะตบหน้าเฉพาะ5ดาวอย่างเดียวตัวต่อไปครับปั๊บ กูไม่น่าพูดถึงเรื่องตบหน้าเลย โผล่มาให้กูตบเฉย โอ้ไอแซน ไอตัวสังเคราะห์แสงไอห่าเอ้ย เอานะครับ การกระทำต่อไปนี้นะครับเด็กๆน้องๆหนูๆอย่าควรนำไปทำตามนะครับถ้าใครนำไปทำตามเนี่ยขอให้กระจูหด นะครับตดหายตูดหายโดนกระเทยเอาตูดนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับการตบหน้านี้เฉพาะกับคนที่บ้าๆบอๆอย่างผมแล้วก็คนที่หน้าด้านนะครับก็2ทีนะ1 2 3 โอเคตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้โหฮันนี่น้องใหม่ <laughs> มันจะโผล่มาทำไมวะเนี่ยตัวแม่งก็ไม่ได้ดีอะไรเลย แต่อย่างน้อยก็ได้6ดาว7ดาวไป1ตัว6ดาวมา3ตัวแล้วโอ้โห คุ้มบอกเลยว่าคุ้มนะเนี่ยคุ้มนะเนี่ยตัวต่อไปครับปั๊บโอ้โหซุปเปอร์เลียวนา7ดาว โอ้ ไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้โห โอ้โหทำไมมันดีอย่างนี้ นะครับเหลืออีก7ตัวนะครับตัวต่อไปครับ8ดาว ตัวเงินตัวทอง ไอ้บ้าฮันนี่ เมื่อกี้ฮันนี่น้องใหม่อันนี้ฮันนี่น้องเก่า มึงจะมาต้อนรับน้องใหม่กันเลยวะเนี่ย โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย2ทีนะครับจัดไป1 2 3โอเคตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้โหล็อกเกอร์แซน เอ้ยมึงเอามาทำไม มึงเอามาทำไมเนี่ยกูมีซูเปอร์มาเตอร์ไปแล้วโอ้โห แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้6ดาว8ดาวมึงโผล่มาให้กูหน่อยดิกบแดง8ดาวกบแดง8ดาวกบแดง8ดาว8ดาวจงมา เอ้ยกบแดง6ดาว กูอยากได้8ดาวสัก2ตัวเนี่ยกูจะได้เอาไปอัพลิงนะครับไอตัวอะไรนะโกคิงคังคึงอะไรนั่นน่ะไอตัวขี่เมฆอ่ะ กี่ตัวแล้วเนี่ยเปิดไปกี่ตัวแล้วเนี่ยนับไม่ถูกนะครับตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้โหหมูหน้ากาก แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมบอกนะครับว่าคุ้มมากๆคือเปิดมาได้5ดาวมา3ตัวเอง นะครับโคตรคุ้มเลยนะฮะตบหน้าไป2 4 6 6ทีนะครับ1 2 3โอเค เจ็บเล็กน้อยหน้ามันเลยกูแม่ ตัวต่อไป ลูกช้างขอ8ดาวได้ไหม นะถ้าเกมเนี่ยยังรักรหัสของลูกช้างไม่อยากให้ลูกช้างลบเกมทิ้ง ก็กรุณาโผล่8ดาวออกมาให้ลูกช้างได้เห็น นับ1นับ2หรือว่ากูต้องนับถึง8วะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ปั๊บสัตว์ โอ้โห กู ดีใจไปตั้งเยอะหลังๆนี่แม่งมาเสียใจเลย เสียใจล้วนเลยอ่ะโอ้โหบาวมวยไทยอะไรวะ1 2 3ตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้ยแกะโอ้ โหได้แกะ นี่กูร้องเหมือนกูโดนเบอร์ทวาร โอ้โห สุดยอด โอ้โหทำไมพันนี้นี่มันดีจริงๆ มันดีจริงๆ โอ้โห สุดยอดจริงๆไปเลย ดูครับ ได้ตัวอะไรมาบ้าง ได้5ดาวมา 1 2 3 4 4 ตัวเอง เปิดไป 12 ตัวนะครับ ได้5ดาวมา 4 ตัว ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรของโคตรของโคตรคุ้มนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจ้ากบแดง8ดาวก็ตาม <laughs> คือลิงแม่งขาดอยู่2ตัว อะไรวะแม่งได้ ก็มาดูกันนะว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับ 1 มีแซน มีฮันนี่ มีมูนหน้ากาก มีโคนี่เฮอร์มิส มีชาน มีบาวมวยไทย มีฮันนี่น้องใหม่นะครับซุปเปอร์ลีโอนาร์ด7ดาว2ตัวซุปเปอร์ลีโอนาร์ด6ดาว1ตัว แล้วก็แกะเจ้าสำราญนะครับผม7ดาว และตกท้ายด้วยร็อกเกอร์แซนนะครับ6ดาวนั่นเองก็ โอ้คุ้มนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ300 Ruby ได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดกว่าเปิด 150 Ruby ที่ผมเคยเปิดมาแล้วมันได้แต่ตัวกากๆนะครับ ก็ถือว่ายังคุ้มนะครับ ไม่ได้เจ๊งอะไรมากมาย แล้วสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะบอกมันมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์นึงนะครับ ใน part ที่ 100 เนี่ย มีคนคอมเมนต์ไว้ว่าพี่เป็นเกย์หรือเปล่า นะครับ มีคนถามอยู่ว่าผมเป็นเกย์หรือเปล่านะครับ ผมจะตอบในคอมเมนต์ก็ตอบไม่ได้ เพราะว่ามันขึ้นให้กดไลค์กับ dislike อย่างเดียว คือคุณไม่ได้เปิด account หรือ ID ของคุณให้มันกดตอบกลับได้ครับ ผมก็ตอบกลับไม่ได้ ผมก็เลยจะมาตอบ part นี้ นะครับ ว่าผมเนี่ยเป็นเกย์หรือไม่ ก็ขอตอบเลยตรงๆนะครับ ผมเป็นเกย์ครับ เพราะว่ามีแฟนเป็นผู้หญิง นั่นแหละ ก็คิดเอา เป็นเกย์หรือเปล่าครับ ก็ได้ทั้งหญิงได้ทั้งชายนะครับเฮ้ยไม่ใช่ คือไม่ได้เป็นนะครับ ผมไม่ได้เป็นเกย์แต่เป็นกระเทยนะครับ ก็คงเข้าใจนะคะ <laughs> อะไรประมาณนั้นก็ part นี้ก็ขอเฮฮาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สะใจมากๆเลย ID ตัวเองเปิดได้แต่ของดีๆนะครับ แต่อาจจะมีตัวซ้ำมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ กบแดง8ดาวไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรอีก กูลบ <laughs> แม่งทิ้งเลยสักตัวหนึ่งจะดีไหมเนี่ย ไม่เอาก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย